แล้วก็ไม่ไหวอ่ะ จับไม่ไหวแล้ว
<laughs> จะไม่ไหวแล้ว
โอ้ย มันคงไม่กระโดดออกแล้วมั้ง เดี๋ยวจะเล่าสิ นะมันจะกระโดดออกไหม
อุ้ย
นี่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> วิโรจน์วิ่งจับปลา
ก็เหนื่อย
ตัวใหญ่วิโรจน์
โอ้ย
ตัวนี้ก็หลุดแล้ว
เนี่ยอาจารย์
อันใหญ่มาก
หลายตัวมาก
นั่นนั่นตัวใหญ่นั่นนั่นอยู่ในบ่ออยู่ในบ่อน่ะ
นั่นนั่น นั่นไหนคะอาจารย์นั่น
นั่นนั่นบ่อ อ๋อสามีภรรยาคู่นี้เขาไม่จับตัวเล็กนะคะเอาแต่ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่อย่างเดียวงานนี้
ฉันจะไล่ขึ้นมานะ
ตรงที่วิโรจน์อย่าตรงนั้นแหละครับเมื่อกี้นี่ ข้างหน้าอีกนิดนึงข้างหน้า ตรง แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
นั่นนั่น
โอ้ยคิดถึงดอนจัง
ถ้าดอนอยู่ได้กับสุด
ใช่ใช่คิดถึงลงจับ
ไปแล้ว